ครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเพชรกล้ามีดหมอนะครับก็จะมา รีวิวนะครับเป็นมีด ทรงปลาหมอของหลวงพ่อเดิมหนึ่งเล่มแล้วก็เป็นมีดหั่นหมากหนึ่งเล่มนะครับทั้งสองเล่มเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ เทพเจ้าเมืองสี่แควนะครับผม เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับแอดไลน์มาได้นะครับ ท่านชอบเล่มไหนนะครับก็มาสอบถามมานะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ทั้งสองเล่มนะครับผม นี่นะครับ เล่มนี้นะครับฝักรวมด้ามนะครับยาวอยู่ที่ เก้านิ้วครึ่งนะครับผมนะครับเพราะด้ามเขาโค้งนะครับ มีดเล่มนี้นะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้ นะครับดูการแห้งของไม้เขานะครับนี่นะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ เราจะดูไม่ออกแล้วครับว่าทำจากไม้อะไร นะครับผม ครับแต่ยังสภาพสมบูรณ์นะครับ ยังอยู่ได้อีกเป็นร้อยๆปีเลยนะครับอย่างนี้นะครับ นะครับการรัดด้ามนี้เป็นเหล็กนะครับผม เป็นมีดทรงปลาหมอนะครับผม ที่เรียกว่าทรงปลาหมอนะครับคล้ายๆมีดชายธงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ ติดต่อมาสอบถามมาครับนี่นะครับ แห้งนะครับมีน้ำหนักเบานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นโพทุกต้นๆนะครับความยาว ของใบมีดนะครับผม นี่ครับห้านิ้วนะครับ นี่นะครับเป็น ความกว้าง นี่ครับเห็นไหมครับ ลายสวยงามนะครับ ร่องลึกนะครับผมรอยตอกได้ลึกนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเข้ามา มาดูการตอกนะครับเห็นไหมครับตอกด้วยมือนะครับ ใช้สิ่วตอกนะครับ นะครับรอยแฉลบเห็นไหมครับเราจะมีรอยแฉลบนะครับ นี่เป็นเรียกว่ารอยเล็บจิกนะครับรอยสิ่วนะครับเห็นไหมครับ นะครับ รอยสิ่ว ร่องเลือดลึกนะครับผม นะครับ ร่องเลือดลึกยาวตลอดนะครับเห็นไหมครับเป็นคลื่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 นนะครับผม นะครับอันนี้ รอยสิ่วตอกเป็นรอยเล็บนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับ เป็นมีดทรงปลาหมอนะครับผม ดูคลั่งนะครับ นะครับแห้งนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ ชมด้านนี้นะครับ อักขระพระคาถานะครับต่อต่อ สันมีดก็หนานะครับผม นะครับสันมีดหนามาก นะครับ ให้ดูนะครับฝักนี่รัดด้วยเชือกเก่านะครับเห็นไหมครับ เป็นด้ายนะครับที่พันมาพร้อมกับมีดเลยนะครับนี่นะครับ ดูความเก่าของเขานะครับ นะครับ balance กันนะครับระหว่างมีดกับฝักนะครับทุกอย่าง ลงตัวนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ เห็นไหมครับ เรามาชมเล่มที่สองนะครับ เล่มนี้เป็นทรงมีดหั่นหมากนะครับผม ฝักรวมด้ามนะครับ นะครับสิบนิ้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับแล้วตรงนี้มารัดนะครับด้วย โลหะนะครับ นี่นะครับ เป็นโลหะนะครับที่เหล็กดูดไม่จับนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เป็นมีดทรงหั่นหมากนะครับผม เดี๋ยวริ้วรอยนะครับดูการแห้งของไม้เขานะครับเห็นไหมครับ ดูสีไม้เขานะครับดูสีของเขาการยุบการแห้งของเขานะครับ นะครับเรื่อง เก่า ไม่ต้องพูดถึงนะครับเก่าๆเดิมๆ ครับทันหลวงพ่อแน่นอนนะครับผม นี่ครับ ทรงนี้หายากนะครับทรงใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับหั่นหมาก ใหญ่ๆนะครับ ผมเคยเจอหั่นหมากเล่มเล็กๆนะครับนี่ถือว่าใหญ่นะครับ ทรงหั่นหมากใหญ่นะครับผม นะครับดูการแห้งของเขานะครับดู การยุบตัวของไม้นะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ ห้านิ้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับรอยตอกนะครับด้วยมือนะครับ ดูคราบไข่นะครับ ธรรมชาติจับนะครับ เห็นไหมครับเหล็กเขาจะออกสี คล้ำๆเขียวๆนะครับ นี่นะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ ตอกด้วยมือนะครับผมรอยแฉลบนะครับ นี่นะครับร่องเลือดลึกนะครับ เห็นไหมครับร่องเลือด ด้านนี้นะครับ ลึกนะครับ ตอกด้วยสิ่วนะครับเป็นคลื่นๆนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยเล็บจิกนะครับ ตอกด้วยสิ่วนะครับผม ปลายมีดเป็นลายกระดกดอกไม้นะครับสันมีดหนานะครับผม ลูกคลั่งนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับแน่นไม่โยกไม่คลอนเลยนะครับ นี่นะครับด้านนี้นะครับ ตอกด้วยสิ่วด้วยมือนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ